สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับก็สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน อ่าลืมบอกนะครับว่าคำพยากรณ์นี้จะเป็นดูว่าเขารู้สึกยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็ คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันไพ่ใบแรก เป็นไพ่ The Fool สามไม้ สองไม้ The Tower นะครับใบสุดท้ายเป็นไพ่ Eight of Swords โอ้ มันเป็นพลังงานที่ชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือการดำเนินชีวิตอะไรเนี่ยมักจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดเพราะอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะคือตำแหน่งที่ห้าของลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับดาวพุธเนี่ยแต่ดาวพุธดันไปกุมกับดาวอังคารที่อยู่แล้วนะครับมาทับกัน อังคารกับพุธเนี่ยเป็นคู่ศัตรูในเรื่องของวาจาคำพูดนะครับในเรื่องของการติดต่อสื่อสารอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะมันเกิดไพ่ The Tower บางครั้งเนี่ยคุณเองนะครับอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเพราะคุณอาจจะมาถึงจุดทางตันหรือทางออกบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะรู้สึกว่ามันลำบากมันไปต่อได้ยากหน่อยกับความรู้สึกเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ของคุณก็เดินโคจรนำหน้าไปอยู่เรือนนำหน้าลัคนาแล้วไม่ทับลักแล้วในช่วงสองตุลาเป็นต้นไป ไปจนถึงกลางเดือนธันวานะครับมันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบ ความรักมันอาจจะดูมีความรู้สึกห่างไกลออกไปสักเล็กน้อยนะครับทำให้เรามีความรู้สึกเหมือน ไม่มั่นใจกับการตัดสินใจหรือพลังงานบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยทำให้เราเสียใจนะครับวิตกกังวลแปดดาบมันคือความรู้สึกที่อาจจะดูแบบอึดอัดใจหาทางออกลำบากหาทางออกไม่เจอนะครับแล้วดาวประจำตัวก็ไปร่วมกับดาวอังคารที่มันเกิดปัญหาในการแบบทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเคมีไม่ลงรอยกันแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะแย่เสมอไปถึงแม้ดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ของคุณเนี่ยโคจรออกจากลัคนาไปอยู่ในตำแหน่ง นำหน้าเป็นศูนย์พยัคฆ์พาหะยังไงก็ยังถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแล้วดีมากด้วยโดยเฉพาะเรื่องการเงินครับในเรื่องของครอบครัวแต่มันจะ drop ลงในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างเล็กน้อยนะครับมันอาจจะทำให้เราแบบรู้สึกเหมือนเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยอ่ะอืมนะครับแต่ก่อนมีเวลาให้เราเยอะขึ้นมีมีความรู้สึกแบบอะไรก็ยอมเราแต่ตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกว่ามันมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องของความรู้สึกที่ดูไม่เหมือนเดิมนะครับมันอาจจะทำให้เรามีความไขว้เขวในเรื่องของการตัดสินใจอะไรแบบนี้ไพ่บอกว่า The Fool ควรปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้อย่าไปยึดติดนะครับว่าเอ่อมันจะดีแบบนี้ตลอดไปหรือว่าเขาจะแบบไม่มีวันที่จะไม่โอเคกับเราเลยเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับความรักความสัมพันธ์มันก็มีวันลูปกลับมาเป็นที่เดิมได้อันนี้เราต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกและ passion สิ่งดีๆเข้ามากับตัวเราเองให้มากขึ้นสามไม้หมายถึงการเพิ่มพูนศักยภาพความรู้สึกและการเติมเต็มเพราะตอนแรกเรามีสองไม้สองไม้ก็เหมือนกับว่าเรากับเขามีกันคนละหนึ่งอะนะครับ ไม้เนี่ยหมายถึงเอ่อเขาเรียกอะไรดีมันหมายถึง passion ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แปลว่า passion นะแปลว่าความรู้สึกนะมันคือแรงปรารถนานะจากสองไม้ก็กลายเป็นสามไม้ก็คือพยายามเพิ่มพูนขึ้นมาให้มันเป็นแบบ ความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นเป็นการเติมเต็มนะครับสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะแล้วก็ปล่อยวางในส่วนที่มันเป็น toxic ต่างๆเพื่อเรากับเขาจะได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีได้อีกครั้งทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวเมถุนลัคนามิถุนกันต่อเลยนะครับ เขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันต่อ อืม ไพ่ใบนี้นะครับก็คือไพ่ เจ็ดดาบอืม เจ็ดดาบนะครับแล้วก็เป็นไพ่ใบนี้ แฮงแมน เด็กถือถ้วย หกถ้วยใบสุดท้ายนะครับหนึ่งไม้โอเคอิทธิพลใต้สำรับสองเหรียญเนาะโอเคในบางครั้งอ่ะชาวเมถุนลัคนามิถุนเนี่ยอาจจะดูตกในภาวะของความรู้สึกยากลำบากมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์มันดูอึดอัดมันดูแบบกดดันมันดูมีความรู้สึกแบบ หาทางออกลำบากอ่ะพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เขากับเรามีปัญหาความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นจากเจ็ดดาบเนาะมันเป็นปัญหาของความสัมพันธ์ที่ดูแบบลับๆล่อๆมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับมันดูไม่เหมือนเดิมมันเลยทำให้เขากับเราอ่ะมีช่องว่างระหว่างกันและกันขึ้นการที่มันเป็นช่องว่างเนี่ยนะครับมันก็จะมีอะไรมาแทรกแซงได้ง่ายขึ้นนะมันก็จะทำให้เรากับเขาเนี่ยเชื่อมั่น ในกันและกันน้อยลงเพราะมันมีอะไรแทรกแซงเข้ามาจากการที่เรากับเขามีช่องว่างระหว่างกันมากขึ้นเนี่ยเออนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจความไม่เสถียรกับความสัมพันธ์ดังนั้นเนี่ยพยายาม balance สมดุลความรู้สึกความสัมพันธ์ให้ดีสองเหรียญนะครับมีตรงเนี้ยสังเกตดูว่าเป็นรูป ทะเลคลั่งนะครับแล้วมีเรือสำเภาที่กำลัง ลำบากอยู่มันก็เหมือนเราอะต้องพยายามประคับประคองสิ่งต่างๆให้มัน สมดุล balance ให้ได้และไปต่อให้ได้หกถ้วยนะครับคุณอาจจะยังมีโอกาสของการที่จะยังได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆแต่เราก็คงจะต้องพยายามลดแรงตึงเครียดแรงกดดันหรือว่าพยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปในความเป็น toxic relation ต่างๆมากจนเกินไปหกถ้วยครับหนึ่งไม้มันยังมีโอกาสของการพัฒนาการเติบโตกันต่อยอดไปในทางที่ดีขึ้นหรือยังมีโอกาสที่ใครฟังคลิปนี้นะครับว่ามันจบไปแล้วเขาอยากกลับมาไหมมีมีโอกาสแต่ไม่ทุกคนนะครับมันมีโอกาสนะสำหรับชาวเมถุนที่เขาอาจจะกลับมาได้สำหรับใครที่ยังรออยู่แต่ใครที่ไม่ได้รอก็ไม่ต้องรอนะครับมันมีโอกาสของการจบก็คือจบไปเลยคุณก็เริ่มต้นใหม่มันมีไพ่หนึ่งไม้ใครรอคอยการกลับมาจะได้การกลับมาของเขาคนนั้นนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสกลับมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่กลับแล้วแต่บุคคลนะครับมันเป็นดวงโดยรวมไม่ได้ดวงคนเดียวเนาะแล้วก็หนึ่งไม้ใครที่ยังอยากมีคนใหม่มันก็จะมีคนใหม่เข้ามามีมีคนมาจีบมาชอบมาออกตัวแรงมาอะไรกับเราอยู่เหมือนกันนะครับมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่เป็นประมาณนั้นและมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำได้สูงมากกรกฎพิจิกมีนนะครับอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูมีความรู้สึกแบบ ใสๆมีความรู้สึกแบบอืม healing เยียวยาความรู้สึกของเราได้สำหรับคนใหม่ที่จะเข้ามาสำหรับใครที่รอคอยคนใหม่เนาะมันก็มีโอกาสที่จะจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็อาจจะมีคนเข้ามาใหม่ๆเกิดขึ้นได้มีคนคุยใหม่มีคน คุยเก่ากลับมาก็ได้มันมีอยู่ ประมาณนี้สำหรับชาวเมถุนอยู่ที่ว่าเราจะรับหรือไม่รับนะครับในการที่จะกลับมาของเขาคนนั้นประมาณนี้ได้เช่นกันความรักความสัมพันธ์บอกเลยว่ามันอาจจะดูอึดอัดหน่อยมันอาจจะดูลำบากใจหน่อยแต่ถ้าเราสมดุล balance ค่อยเป็นค่อยไปเราพยายามที่จะต้องเคลียร์ใจความรู้สึกในสิ่งต่างๆเพิ่มพูนศักยภาพและ passion ของเราให้ดีขึ้นจากไพ่สามไม้ แล้วก็เป็นไพ่ The Fool ปล่อยวางนะครับมันมีโอกาสที่เราจะเจอ อะไรใหม่ๆดีๆได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เราก็จะไม่ได้แบบเป็นปัญหาหรือเป็นอะไรที่มันเป็นแบบความรู้สึกที่เรารับพลังงานสิ่งต่างๆที่มันเป็นความติดลบในใจนั้นประมาณนั้นนะครับมันมีโอกาสที่เขากับเราอาจจะยังมีโอกาสของการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญระหว่างกันและกันได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันมีโอกาสที่จะกลับมาได้แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันมีการเติบโตพัฒนาเป็นในทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคความรักความสัมพันธ์ไม่ได้แย่แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับและแก้ไขหรือเราจะละทิ้งความรู้สึกในสิ่งที่มันเป็น toxic หรือปัญหาต่างๆได้มากหรือน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวคุณในการตัดสินใจนะครับโอเคทั้งหมดนี้เป็น ไพ่นะครับในเรื่องของการเสนอแนะแนวทางนะครับนำไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตของคุณได้เลยนะครับแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับกด support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ